สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ พบกันใน กิจกรรมแปลกๆใช่ไหมคะเด็กๆค่ะเห็นไหมคะวันนี้มีอะไรแปลกๆข้างหลังของป้อมก็จะมีผ้าขาวม้าที่พาดไหล่ของครูป้อมก็จะเป็นผ้าขาวม้าเหมือนกัน กิจกรรมของเราวันนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการละเล่นแบบไทยๆ เอ๋เด็กๆรู้จักไหมคะ การละเล่นแบบไทยๆเป็นยังไงนะ เด็กๆเคยได้ยินการเล่นโพงพางไหมคะ ลีลีข้าวสาร มอนซ่อนผ้า แล้วก็ตีจับ เออ หรือไม่อีกทีหนึ่งก็วิ่งเปรี้ยว เด็กๆเคยได้ยินไหมเอ่ย พวกนี้นะคะจะเป็นการละเล่นแบบไทยที่เล่นกันมานมนานแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยโบราณ สมัยคุณพ่อคุณแม่นะคะ จะเล่นกันสนุกสนานมาก แต่เวลาเล่นพวกนี้นะคะ การละเล่นพวกแบบไทยพวกนี้ เขาจะใส่เสื้อผ้าแบบไทยๆค่ะ เสื้อผ้าแบบไทยๆก็มีตั้งหลายอย่างนะคะ มีการนุ่งโจงกระเบน มีผ้าขาวม้าคาดพุง มีผ้าขาวม้าพาดไหล่ แล้วเรายังเอาผ้าขาวม้านี่นะคะ มาใช้ได้หลากหลายวิธีเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆอยากรู้แล้วล่ะสิคะว่าผ้าขาวม้าเนี่ยสำคัญอย่างไร อยากรู้ไหมคะ อยากรู้ไหมเอ่ย มีประโยชน์อะไรบ้าง ถ้าเราอยากรู้นะคะครูป้อมก็จะมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยแหละค่ะ นิทานของครูป้อมชื่อเรื่องว่า สี่สหายกับผ้าขาวม้าของฉัน อยากฟังไหมอยากฟังไหม พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องสี่สหายเดินป่ากับผ้าขาวม้าของฉัน ในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์สี่สหายได้รวมตัวกันที่สนามเด็กเล่น สี่สหายเป็นเพื่อนรักกัน คนที่หนึ่งชื่อข้าวสาร ข้าวสารเป็นเด็กเรียบร้อย คนที่สองชื่อกระทิง กระทิงเป็นเด็กน้อยจอมซน คนที่สามชื่อน้ำใส เป็นเด็กรักความสะอาด คนที่สี่ชื่อของขวัญ ของขวัญเป็นเด็กร่าเริง ทั้งสี่ได้คุยกันอย่างสนุกสนาน กระทิงก็ได้เสนอว่า พวกเราไปเดินเล่นในป่ากันดีกว่า ทุกคนเลยตอบพร้อมกันว่า ดีเลยดีดีดีเราไปเดินเล่นในป่ากัน ข้าวสารบอกว่า เราต้องไปบอกพ่อแม่ของพวกเราก่อนนะ กระทิงบอกว่า อย่างนั้นเราไปกันเลย พ่อแม่ของทุกคนอนุญาต และได้ให้ผ้าขาวม้ามาด้วย น้ำใส อุ๊ย เราได้ผ้าขาวม้ามาเหมือนกันเลย ไม่รู้จะเอามาให้พวกเราทำไมนะ ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย ปะปะปะพวกเราไปป่ากันเถอะ สี่สหายเดินเข้ามาในป่า เจอกระต่าย นก กวาง สัตว์ต่างๆมากมายหลายชนิด สี่สหายเดินเข้าไปเรื่อยๆ จนเจอลำธาร โอ้ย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 เดินมาเหนื่อยแล้วเนี่ย ทางก็ไกล เหนื่อยมากๆเลย ฉันขอนั่งพักก่อนนะ เดี๋ยวกางเกงก็เปื้อนหมดหรอก ดูสิ พื้นน่ะสกปรกเห็นไหม รอก่อนนะ เดี๋ยวฉัน จะเอาผ้าขาวม้ามาปูรองให้นั่งนะ รอแป๊บหนึ่ง นี่นี่นี่ ปูเสร็จแล้ว นั่งกันได้เลย กระทิงวิ่งมาด้วยความเร็ว เลยเบรกไม่ทัน จึงตกลงไปในน้ำ โอ้ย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 เปียกหมดแล้วเนี่ย จะทำยังไงล่ะเนี่ย กางเกงก็เปียก แล้วฉันจะเอาที่ไหนใส่กลับบ้านล่ะเนี่ย ไม่เป็นไร ก็เอาผ้าขาวม้ามาทำแทนกางเกงสิ เก่งมากน้ำใส เธอเนี่ยฉลาดจริงๆ พอทุกคนนั่งพักจนหายเหนื่อย ของขวัญก็พูดขึ้นว่า เรากลับบ้านกันดีกว่า ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะ อืม เพื่อนๆ ฉัน ฉันหิวมากเลย ท้องฉันร้องแล้วว่า หิวจริงๆนะ หิวเหรอ นั่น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  ต้นหม่อน เดี๋ยวฉันจะไปเก็บมาให้เธอกินนะ ข้าวสาร พูดว่า อืม พวกเราไปด้วยกันดีกว่า จะได้ช่วยกันเก็บ โอ้โห ลูกหม่อนเยอะแยะไปหมดเลย น่ากินมากๆเลย ฉันจะเก็บให้หมดเลยคอยดูสิ ของขวัญพูดว่า รีบๆเก็บเถอะ แต่เราอ่ะจะเอาลูกหม่อนใส่อะไรล่ะ ถ้าเราจะเอาไปเยอะขนาดนั้นน่ะ นี่ไง นี่ไง ก็นี่ไง ผ้าขาวม้า ใส่มาเลย ใส่ได้เยอะๆเลยนะ เห็นไหม ผ้าขาวม้าน่ะ มีประโยชน์มากเลย ใช้ทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง ทุกๆคน เก็บลูกหม่อนอย่างสนุกสนาน เมื่อเก็บจนพอแล้ว ทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้านอย่างมีความสุข
นิทานของคุณป้อมสนุกไหมคะเด็กๆอยากไปเที่ยวเดินป่ากับเพื่อนๆไหม เห็นไหมคะว่าเพื่อนๆที่เขาเดินป่ากันน่ะเขามีกันกี่คนตอบหน่อยตอบหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะลูกเขามีสี่คนใช่เลยค่ะแล้วเขาใช้ผ้าขาวม้าที่พ่อกับแม่ให้ไปน่ะทำอะไรบ้างคะรู้ไหมรู้ไหม ใช่เลยค่ะเขาใช้ปูนั่งใช่ไหมคะพอเขาใช้ปูนั่งเสร็จแล้วมีอะไรอีกนะ โอ เค เขาใช้นุ่งด้วยใช่ไหมคะที่เปียกน้ำนะคะที่ตกลงไปในน้ำพอเปียกน้ำกางเกงเปียกแล้วก็ใช้ผ้าขาวม้านุ่งแทนต่อมาเขาทำอะไรอีกคะมีไหมมีไหม ใช่เลยค่ะเขาใช้ทำถุงใส่ของเก่งมากเลยค่ะเด็กๆตบมือให้ตัวเองนะคะ ผ้าขาวม้าเนี่ยผมบอกว่าใช่ไหมคะมันมีหลากหลายเลยมีลายนะคะสีแดงสีน้ำเงินขาวแล้วก็ลายเยอะเลยที่ต้องพาดบ่านะคะก็เป็นผ้าขาวม้าเหมือนกันแต่มันจะเป็นผืนเล็กผ้าขาวม้าน่ะเขาบอกว่าไม่ใช่ผ้าขาวนะคะผืนใหญ่แล้วก็มีลายม้าใช่ไหมคะเด็กๆอันนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องเลยค่ะผ้าขาวม้านะคะไม่ใช่ผ้าสีขาวและลายม้านะคะ แล้วนะคะผ้าขาวม้าเนี่ยยังมีประโยชน์นะคะนำไปใช้ได้หลากหลายแบบเลยเช่นผ้าพาดบ่า ทำเป็นโบ ทำกระเป๋า ถักเสื้อ ทำกางเกงกระโปรงเด็กๆคะเห็นไหมคะว่ามันมีเยอะแยะมากเลยอาจจะเห็นที่บ้านในตู้เสื้อผ้าของคุณพ่อคุณแม่นะคะจะมีเสื้อผ้าหรือกระโปรงลายผ้าขาวม้านะคะเราจะเริ่มงานศิลปะโดยใช้ผ้าขาวม้ากันนะคะโดยเริ่มจาก แบบที่หนึ่งคือผ้าผูกเอวนะคะ จะเริ่มโดยการที่ นำผ้านะคะมาอ้อมไปข้างหลังค่ะจากปลายนะคะของผ้า นะคะแล้วก็ผูกซ้อนไป ที่เอวนะคะเด็กๆอ้าวผูกแล้วนะคะแล้วก็ เลื่อนค่ะเลื่อน ทำเป็น โบนะคะเด็กๆดึงขึ้นค่ะเห็นไหมคะง่ายๆค่ะเสร็จแล้วด้วยสวยไหมคะ แบบที่สองนะคะเป็นการโพกศีรษะนะคะเด็กๆลองดูค่ะ เริ่มจากนะคะจับผ้าขึ้นมา พันอ้อมไปข้างหลังนะคะเด็กๆดู อ้าว ซ้อนไปที่ศีรษะนะคะข้างหน้าเอาค่ะดูที่ปลายผ้านะคะ แล้วก็ผูกขึ้นมาค่ะ ผูกขึ้นมาให้แน่นนิดนึงอ่าแล้วเลื่อนให้ถนัดนะคะเด็กๆแล้วก็ผูก เป็นโบนะคะพันทั้งสองข้างเป็นโบค่ะดึงขึ้นมาค่ะแล้วก็ตกแต่งนิดหน่อยให้มันสวยเด็กๆเห็นไหมคะน่ารักไหมเอ่ย แบบที่สามนะคะเราจะมาทำผ้าพันคอกันนะคะดูเลยค่ะ เริ่มจากนะคะหยิบผ้าขึ้นมาแล้วก็คล้องคอไปด้านหลังนะคะให้ชายด้านหนึ่งยาวลงมาอีกด้านหนึ่งก็พันทบไปค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆว่า สวยขนาดไหนเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ แบบที่ห้านะคะเราจะมาทำผ้ากระโจมอกกันนะคะของผู้หญิงค่ะเด็กๆเราใช้ผ้าผืนใหญ่นะคะผ้าขาวม้าผืนใหญ่นะคะแล้วก็อ้อมไปด้านหลังค่ะ อ้าว อีกด้านหนึ่งนะคะพันทบตัวมาเลยค่ะปลายผ้าอีกด้านหนึ่งพันมานะคะแล้วก็เหน็บชายนะคะที่ด้านบนนะคะอันนี้แหละค่ะเด็กๆที่เราเรียกว่ากระโจมอกนะคะผู้หญิงเขาจะใช้เวลาลูกอาบน้ำสวยไหมคะ เป็นยังไงล่ะคะการสร้างสรรค์ผ้าขาวม้านะคะทำได้หลากหลายแบบเลยใช่ไหมคะมีผ้าขาวม้าผืนเดียวนะคะใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะชอบแบบไหนกันเอ่ยอ้าวเรามาดูสิคะอ้าวน้องน้ำข้าวน้องน้ำข้าวชอบผ้าขาวม้าให้ทำแบบไหนคะ โอ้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 ชอบผูกเอวเหรอคะโอ้ยเอวเล็กเอวเล็กชอบผูกเอวนะคะอ้าวค่ะ เอ๊ะนับตังนับตังทำยังไงดีนับตังทำ ใช้ผ้าขาวม้าทำอะไรคะลูก โพกศีรษะเหรอคะโอ้โห นับตังโพกศีรษะใช่ไหมคะจะไปตากแดดที่ไหนหรือเปล่าเอ่ยหรือจะไปสู้กับใครคะใช้ผ้าขาวม้าโพกศีรษะเลยเก่งมากเลยค่ะนับตังอ้าวขออีกคนหนึ่งค่ะขออีกคนหนึ่งใครดีนะใครดีนะ อ้าวน้องก้าวก็ได้ลูกอ้าวน้องก้าว อยากได้ผ้าขาวม้าทำอะไรคะ หรือเคยเห็นคุณแม่ใช้ผ้าขาวม้าเนี่ย ทำประโยชน์อะไรได้บ้างเอ่ย ไหนลองคิดลองคิด เอาละค่ะ ตอบได้แล้วใช่ไหมคะ ใช้ผ้าขาวม้านุ่งกระโจมอกคุณแม่นั่นเหรอคะ โอ้ โอ้โอ้คุณแม่ใช้ผ้าเช็ดตัวแต่ลายเหมือนผ้าขาวม้าโอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะว่าการใช้ผ้าขาวม้านั้นมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อๆไปเลยค่ะวันนี้นะคะบ๊ายบาย